สวัสดีครับบ่าวร้อยเอ็ดวิถีชีวิตคนอีสานมื้อนี้ก็ พอดีได้มาทำธุระในตัวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เลย กลับมาเลยมา งานงิ้วของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะเพิ่นก็จัดขึ้นมาได้หลายมื้อแล้วครับ เพิ่นประดับไฟงามงามพี่น้องเอ้ย งานเพิ่นก็เริ่มมาได้หลายมื้อแล้วครับ เริ่มมาแต่วันที่ที่ห้าเนาะ งานจะจนถึงวันที่สิบห้านะครับ ผมก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เพิ่นกำลังแสดงงิ้วนะครับ คนหลายหลายครับพี่น้องเอ้ย ฝั่งทางพุ่นก็ มีลิเกครับอีกคณะหนึ่งนะครับ งานจัดขึ้นอยู่วัดลาดครับวัดลาดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็อยู่ บ่ไกลจาก บึงพลาญชัยหรอกครับ คนหลายหลายครับพี่น้อง ผมว่าสิมาถ่ายอั่นร้านค้าขาย อาหารโอ๊ยมันคนหลายคักอีหลีพี่น้องแน่นกันเลยครับ คนแน่นเลยครับคนมาหาเดินซื้อกับข้าวเนาะครับ ว่างๆก็พากันมาเด้อครับเด้อมาเที่ยวงานงิ้วมาอุดหนุน เศรษฐกิจจังหวัดร้อยเอ็ดเราให้มันดีขึ้นนะครับ เพิ่นมาเปิดร้านหลายหลายครับ ว่างๆก็พากันมาเด้อครับเด้อมา หาซื้อกับข้าวมา เที่ยวงานงิ้วของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นประดับไฟงามงามครับ คนหลายหลายครับ งามครับงาม เพิ่นแสดงงิ้วนะครับเนาะผมก็มายืนเบิ่ง ผมก็บ่เข้าใจแหละครับแต่ก็มา มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเห็นนะครับความสวยงาม เพิ่นจัดงานงิ้วนะครับเนาะ เพิ่นประดับไฟนะครับ ตาม ร้านค้า ทางทางขายกับข้าวร้านค้าเพิ่นก็ดับประดับไฟนะครับข้างบนนะผมว่าสิ เข้าไปถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับแต่ว่ามันก็เข้าบ่ได้เลยครับคนแน่นมากเลยครับ งานจัดขึ้นอีกหลายมื้ออยู่ครับ งานจนฮอดวันที่สิบห้าเด้อพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดเราก็ ว่างๆก็พากันมาเที่ยวงานงิ้วเด้อครับเด้อมาหาซื้อแนวอยู่แนวกิน มาอุดหนุน ร้านค้าของพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดเราให้เศรษฐกิจของจังหวัดร้อยเอ็ดเราดีขึ้นนะครับ โอ้ยงามๆครับไฟเพิ่นประดับงามๆครับ ยิ่งดึกคนก็ยิ่งหลายนะครับ ว่างๆก็มาเที่ยวนะครับเด้องานงิ้ว เพิ่นก็จัดอยู่ วัดลาดครับวัดลาด คนร้อยเอ็ดจะเอิ้นวัดนี่เอิ้นคือเอิ้นวัดลาดเนาะครับเนาะ วัดนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับ บึงพลาญชัยล่ะครับ ถนนสามเส้นสี่เส้นเพิ่นก็จัด เปิดบูธร้านอาหารเนาะครับเนาะให้ทุกคนได้ มาซื้ออาหารการอยู่การกินเนาะครับเนาะ คนหลายหลายครับพี่น้องเอ้ยมา เดินมาซื้อกับข้าวเนาะมาอุดหนุนซึ่งกันและกันเออดีครับจะทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดร้อยเอ็ดเราดีขึ้นนะครับ ว่างๆก็มาเที่ยวเด้อครับเด้อมาเที่ยว มาอุดอุดหนุนให้เศรษฐกิจจังหวัดร้อยเอ็ดเราดีขึ้นนะครับพี่น้อง งานเพิ่นจัดขึ้น จนว่าถึงวันที่สิบห้าพู้นล่ะครับ ว่างๆก็มาเดิน ซื้อกับข้าวมาอุดหนุนกันซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆนะครับ เฮงๆเฮงๆปังๆรวยๆเด้อก่อนที่ ก่อนที่สิ้นปีก็ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆครับพบสวัสดีครับผม